วันนี้ก็ ที่ที่สองก็คือโทษค่ะ ก็คือ columbo ใช่ตอนมายังไม่มีตึกพวกนี้เลยยังเช้าอยู่วันอาทิตย์ เช้าวันอาทิตย์ค่ะ ยังไม่มีใครเขาตื่น น่ารักจังเลย อุ้ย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 ทำไมเขาใส่คออะ
ลา
เธอทำให้ฉันตกใจหมด
โอ้เขาเป็นเหมือนเหมือน
พี่แทนหนึ่งอาทิตย์
ถ้ากลับมาตอนสิบโมง แต่ว่าสตูดิโอตามภาษาเข้าไปได้เลยนะ
อะไรนะคะนาย
หนึ่งอาทิตย์เสร็จ เธอต้องบอกพี่เคนแล้ว
อันอันใหญ่เนี่ยเหรอคะ
ใช่ เนี่ยถึงบอกว่า โอ้
อลังการมาก
เก่งจริงๆ Fake oxygen น่ารักมาก Luck แต่ของเราจะเป็นเหล็ก มันจะเร็ว อืม
Hi.
Artist Residence แล้วมี artist ชื่อเอกริน
ใช่
บรรยากาศสุด สุดที่จะ น่ารักมากกรีน มากับมามี่มา มาไปนำทางเลยลูกนำทาง สั่งน้ำสั่งอาหารได้ เธอสู้กับเขาไม่ได้ เธอแพ้พอดีมาเช้าเกินไป มีนี่ทำจาน